ดิว อริสรา พาสาวนครพนมอยู่คฤหาสน์ไต้หวัน เรียกได้ว่าสำหรับสาวดิว อริสราทองบริสุทธิ์ ที่ล่าสุดได้โบกมือลาเมืองไทย พาลูกชายอย่างน้องไซลาส ย้ายไปอยู่บ้านสามีเซบาสเตียนลี ที่ประเทศไต้หวัน หลังลูกชายอายุครบ ห้า เดือน บินลัดฟ้าไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของสามี ซึ่งถือได้ว่าเป็นบ้านหลังที่สอง แล้วก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ครั้งใหญ่ ซึ่งได้บอกทิ้งท้ายเอาไว้ว่าอีกสองเดือนเนี่ยจะกลับมาเมืองไทยโดยสาวดิวก็ได้พาพี่เลี้ยงอันดับหนึ่งคู่ใจนั่นก็คือพี่ยุไปอยู่คฤหาสน์ที่ไต้หวันด้วย เธอมักจะโพสต์ภาพของลูกชายแล้วก็พี่ยุให้ได้เห็นเลย พี่ยุนั้นก็คือมืออาชีพเลี้ยงน้องไซลาสได้เป็นอย่างดี ล่าสุดได้มีผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่ง ซึ่งเป็นคนสนิทของสาวดิวได้โพสต์คลิปตอนที่พี่เลี้ยงกำลังอุ้มน้องไซลาส แล้วก็ใส่แคปชั่นบรรยายคลิปว่าหลานหล่อบอกต่อฮะ แต่งานนี้นอกจากจะมีคนดูความน่ารักของน้องไซลาสแล้วเนี่ย หลายคนก็รู้สึกคุ้นๆหน้าพี่เลี้ยงของน้องไซลาส เพราะว่ามีหน้าตาที่เหมือนกับพี่ยุ ซึ่งเคยเป็นพี่เลี้ยงของลูกสาวสุดที่รักของมากกี้ราศีและป๊อกภัสสรกรอย่างน้องมีย่า งานนี้บรรดาโซเชียลก็เลยแห่คอมเมนต์รัวๆอาทิเช่น หน้าพี่เลี้ยงใช่พี่ยุไหมคะ พี่เลี้ยงที่ดังๆ ตอนนี้รู้จักกันสองคนก็คือพี่ยุกับป้าเจี๊ยบ พี่เลี้ยงเหมือนพี่เลี้ยงน้องมีก้ามีย่าเลย หน้าพี่เลี้ยงใช่คนที่เคยเลี้ยงลูกให้มากกี้ไหมคะ งานนี้ชาวเน็ตคอมเมนต์กันเพียบเลย โดยก่อนหน้านี้ในโลกโซเชียลก็มีการแชร์คลิปของน้องไซลาส แล้วก็ถ่ายติดหน้าพี่เลี้ยง ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือพี่ยุนั่นเอง และอดีตเขาก็เคยเป็นพี่เลี้ยงของน้องมีก้าและน้องมีย่ามาก่อน และหากจะเทียบเงินเดือนที่พี่ยุได้จากการเลี้ยงน้องไซลาส อ้างอิงจากการเลี้ยงน้องมีก้าและน้องมีย่าก่อนหน้านี้ก็คือเรทต่างๆเนี่ยจะไม่เท่ากันตามแต่ประสบการณ์การทำงานของแต่ละคน ซึ่งถ้าประสบการณ์ส่วนมากถ้ามีคุณแม่คอยเลี้ยงเป็นหลัก แล้วก็มีพี่เลี้ยงคอยช่วยเลี้ยงนิดๆหน่อยๆ เงินเดือนที่จ่ายก็จะอยู่ที่หมื่นถึงสองหมื่นปลายๆ หรือบางคนอาจจะถึง สามหมื่น เลยก็มี และหากเป็นช่วงวันหยุดอย่างวันสงกรานต์เราก็จะให้พี่เลี้ยงอยู่ต่อ ก็จะต้องเพิ่มเงินให้เขาไป เป็นเหมือนกับการจ่าย โอ ที ให้กับพี่เลี้ยงนั่นเองล่ะค่ะ